นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็เจอกันอีกเหมือนเดิมอีกคลิปหนึ่งครับ มาวันนี้ก็จะเอาวิธีการหรือขั้นตอนการซ่อมเครื่องตัดหญ้า gx35 ครับ ซึ่งถ้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การเช็คหัวเทียนแล้วก็เช็คคอยไฟครับ นี่ครับ คือการเช็ค ไฟที่หัวเทียนนะครับ ก็จะเป็นการเช็คเบื้องต้นครับสำหรับการซ่อม ซึ่งวิธีการง่ายที่สุดสำหรับการ เช็ค คอยไฟว่าดีหรือเสียก็คือ ถ้ามีอะไรนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนดูครับ ง่ายสุดครับ นี่ครับ ตัวเดิมครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่ติดกับเครื่องมาครับ นี่ครับเป็น คอยไฟที่ผม เอาไว้เช็ค อาการเสียของคอยโดยเฉพาะครับตัวนี้ครับ ก็ถ้าตัวใหม่ที่ใส่เข้าไป มีไฟก็แสดงว่าตัวเก่าเสียครับ หัวเทียนก็เราก็ใช้ อันเดิมครับ จริงๆหัวเทียนเสียยากครับ ไม่ว่าจะเป็นของมอไซค์หรือเป็น ของเครื่องยนต์เกือบจะทุกชนิดนะครับ เสียค่อนข้างยาก แต่ที่มีปัญหาก็คือ ถ้าเครื่องส่วนอื่นมีปัญหาไม่ว่าส่วนผสมหรือ แหวนหลวมลูกหลวมครับ ก็จะส่งผลให้หัวเทียนก็ พลอยที่จะมีปัญหาไปด้วยครับ แต่จริงๆเฉพาะตัวหัวเทียนจริงๆอ่ะไม่ค่อยเสียครับ นี่ครับ พอเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปก็มีไฟทันทีครับ ก็แสดงว่าคอยตัวเดิมเสีย ตัวนี้ก็เป็นหัวเทียนอันเดิมนะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการที่ เช็คที่ง่ายสุดนะครับ ก็คือการเปลี่ยนดูครับ เปลี่ยนตัวใหม่ดูครับว่า ไฟมาปกติหรือเปล่าครับ นะครับ ก็หัวเทียนดีไฟดีคอยดีครับ ก็มา ถึง ส่วนที่สำคัญบ้างครับ ก็คือคาบูครับ ตัวนี้เป็น คาบูแท้ที่ติดกับเครื่องมานะครับ ทั้งคอยทั้งคาบูเป็นตัวแท้นะครับ และตัวนี้เป็นตัวที่ สามารถจะปรับเข็มได้ครับ ก็คงจะเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นแรกๆครับ GX35 รุ่นแรกๆครับที่ คาบูที่สามารถปรับได้ครับ ก็น่าจะมีการปรับมาจนเหมือนกับหลวมแล้วครับตัวนี้ครับ ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าหลวมนะครับหลวมมากก็จะทำให้ ปรับแล้วก็จะอยู่ไม่นานครับ อีกหน่อยก็จะเพี้ยนและมีปัญหาอีกครับ นี่ครับ ก็เป็น คาบูปรับ จูนเข็มได้ครับก็จะเป็นชุด รุ่น แรกๆครับของ Honda GX35 ครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเกือบจะ20 ปีแล้วครับ ก็ต้องดูสภาพด้วยครับถ้าไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าอายุการใช้งานก็ ค่อนข้างจะยาวนาน ถ้าเรา ซ่อม โอกาสที่จะ คืนชีพมา 80-90% คงยากครับ ตัวผ้าปั๊มก็เริ่มแข็งตัวแล้วครับตรงนี้ครับ แต่พวกนี้ก็เปลี่ยนได้ครับแต่ว่า ปัญหาก็คือ ไอ้ชุดลูกเร่งครับ ชุดลูกเร่งที่ ตัวปรับเข็มเร่งค่อนข้างจะหลวม เนี่ยตัวนี้ครับปัญหาครับ เป็นรุ่นแรกๆครับแต่หลังๆมาก็ปรับไม่ได้ครับแต่ว่าเขาก็จะมีการ ทำไขควงพิเศษครับขึ้นมาครับสามารถที่จะปรับได้ แต่ตัวนี้ใช้ไขควงแบนตัวเล็กๆปรับได้เลยครับตัวนี้ครับ นะครับก็ ตัวเดิมก็เก็บไว้ก่อนครับแล้วก็ลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูครับ ก็เหมือนเดิมครับยี่ห้อ Big Dean ครับแต่ว่า กล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ คือ ไม่ยอมทำกล่องที่ติดแบรนด์นะครับผมก็งงเหมือนกันครับ แต่ผมเห็นมีบางรุ่นนะครับอย่างรุ่นพวกไอ้767นะผมเห็นนะมีกล่องด้วยนะครับ767ของเลื่อยยนต์ก็ถ้าเป็นติดยี่ห้อบิ๊กดินก็มีกล่องเหมือนกันครับกล่องก็ ติดแบรนด์ติดอะไรเรียบร้อยครับแต่ว่าของ GX35 ผมยัง ไม่เคยเห็นที่ติดที่มีกล่องแบบมีแบรนด์ติดนะครับเห็นแต่กล่องขาวๆแบบนี้ครับ
งามเลย
นะครับก็สายน้ำมันก็แข็งครับแล้วก็ ค่อนข้างจะหลวม ก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนสายน้ำมันด้วยครับ เปลี่ยนคอยครับเปลี่ยนสายน้ำมันเปลี่ยนคาบูครับ นี่ครับ บิ๊กดีนครับ เป็น ตัวที่ไม่มีหมุดทองเหลืองนะครับแต่ว่าการทำงานภายในก็เหมือนกันครับเหมือนกับพวก GX35 ตัวแท้ครับ และเหมือนกับที่บิ๊กดีนตัวที่มีหมุดทองเหลืองนะครับ ภายในจะเหมือนกันครับก็ผมมีคลิปอยู่ครับ ไปสามารถที่จะไปดูได้ครับคลิป ที่ถอดตัวนี้ออกให้ดูครับเพราะว่าผมสงสัยครับว่าการที่ไม่มีหมุดทองเหลืองครับ ระบบภายในจะเหมือนกันหรือไม่ครับ สรุปก็คือเหมือนเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าภายนอกอาจจะทำมาไม่เหมือนกันแค่นั้นนะครับ ก็ไปดูได้ครับสำหรับคลิปที่ผมถอดตัวนี้ออกครับ ครับใส่ สายน้ำมันครับใส่สายคันเร่งแล้วก็ เอา ชุดโครงของไส้กรองอากาศใส่ครับ ครับก็ ต้องจูนนิดหน่อยครับสำหรับ คาบูตัวนี้ครับบางที เครื่องแต่ละเครื่องใช้งานมาไม่เหมือนกันนะครับความสมบูรณ์ของเครื่องก็ไม่เหมือนกันบางที เราก็ไม่ต้องจูนอะไรครับเราก็สามารถที่จะ เอาใส่เข้าไปแล้วก็สตาร์ทติดได้เลยครับบางเครื่องก็ต้องจูนหาครับ ให้ได้ส่วนผสมที่เหมาะครับ เหมาะกับเครื่องนั้นนะครับ ความสมบูรณ์ของเครื่องไม่เหมือนกันครับบางทีเราก็ต้อง จูนหาบางเครื่องก็ไม่ได้จูนนะครับบางเครื่องก็ต้องจูนหาเป็นเรื่องปกติครับ นะครับสรุปเครื่องนี้ก็ เปลี่ยนคอยครับ เปลี่ยนคาบูครับรวมไปถึงสายน้ำมัน ก็ จบลงตรงนี้ครับสำหรับเครื่อง นี้ครับก็เจ้าของก็ไม่ได้ใช้มานานครับ ก็ ยกมาให้ซ่อมครับก็เปลี่ยนไป3อย่างครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ